สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเราครับวันนี้จะมีคำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งครับว่า ปลูกองุ่นพันธุ์ไหนดีนะครับก็จริงๆมันแล้วมันคงไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่ว่า ขออย่าเล่าจากประสบการณ์จริงตัวเองก่อนนะครับก็คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยหรือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ พอปลูกองุ่นผ่านไป1ปีอยากจะมีสายพันธุ์องุ่นที่เราอยากจะปลูกเยอะหลายๆสายพันธุ์แล้วก็วิ่งไปหานะครับสุดท้ายท้ายสุดมันจะมีอยู่ไม่กี่พันธุ์ครับที่มันเป็นเชิงพาณิชย์ได้ก็คือปัจจุบันที่ทำอยู่ก็คือพันธุ์แบ็กโอปอลหรือมาดูเนาะแต่ทีนี้ คำถามคือวันนี้มีผู้เรียนหรือ FC หรือท่านที่ติดตามผมอยู่เนี่ยก็มีคำถามถามว่า จะปลูกพันธุ์องุ่นพันธุ์ไหนดี ผมก็ขออนุญาตถามกลับไปว่าเราปลูกองุ่นเพื่ออะไรก่อนถ้าเราจะปลูกองุ่นเพื่อขายต้นพันธุ์ พันธุ์ไหนก็ได้ครับเอามาปลูกเลยครับเพื่อเราขายต้นพันธุ์แต่ถ้าเราทำเพื่อขายผลผลิตอันนี้ต้องมาดูว่าเราจะเลือกพันธุ์ไหนเนาะว่า บางพันธุ์เขา ชอบอากาศเย็นบางพันธุ์ก็อยู่ได้ทุกสภาพอากาศบางพันธุ์เปลือกบาง บางพันธุ์ลูกเล็กบางพันธุ์ก็เนื้อเหลวบางพันธุ์ก็แตกง่ายมันมีหลายมิติมากครับดังนั้นถ้าถามผมส่วนตัวผมนะครับตอนนี้ เอาเฉพาะที่ผมทำนะ มันมีผ่านมาหลายสายพันธุ์เลยอย่างเช่นพันธุ์ S48 ก็ผ่านมาอย่างที่เห็นก็คือแลมโบก็ผ่านลิลลี่ ไซมัสแคทเคียวโฮเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ถ้าถามว่าผมฟันธงตอนนี้เลยเนี่ยเบื้องต้นองุ่นมีเม็ดผมแนะนำเป็นพันธุ์แลมโบครับ แลมโบอันดับแรกเลยเหตุผลเพราะว่า อะไรครับเพราะว่า ผมถือหลักอยู่3เรื่องนะครับเวลาเราทำองุ่นเนี่ยผมจะถือหลักอยู่3อย่างหนึ่ง หรืออาจจะเป็น3บินก็ได้ครับที่ผมเลือกก็คือบินที่1ก็คือบินของลูกค้า ลูกค้ากินแล้วเนี่ยลูกค้าชอบไหมนะครับในพันธุ์แลมโบเนี่ย มันตอบโจทย์ครับก็คือมันมีความหวานความกรอบ แล้วก็ มีความหอมเปลือกนิดนึงนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าโดยภาพรวมกินแล้วเนี่ยอร่อยนะครับอันนี้บินที่1บินที่2ก็คือแรงงานครับแรงงานตอนที่องุ่นเราเป็นช่อแบบเนี้ยเล็กๆเนี่ย องุ่นเป็นพันธุ์แลมโบเป็นพันธุ์หนึ่งที่มีการซอยค่อนข้างง่ายแล้วก็น้อยเนื่องจากว่า เขาเวลาติดลูกเนี่ยเขาจะสลัดด้วยตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลูกที่ค่อนข้างใหญ่การซอยก็จะง่ายนะครับ แล้วก็ การจัดกิ่งต่างๆหรือเรื่องของ ทั่วๆไปเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีการจัดการแรงงานก็ถูกนะครับ บินที่3ก็คือในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสวนหรือเจ้าของที่เราจะปลูกพันธุ์เนี้ยนะครับ เรื่องของการติดดอกดีมากครับแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ อันที่2ครับ เรื่องการติดผลหรือการเกิดโรคพวกนี้จะค่อนข้างต่ำมากมีความแข็งแรงสูงนะดังนั้นคือโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราเอามา3เรื่องนี้เอามาประกอบกันเนี่ย ผมว่าณตอนนี้ส่วนตัวผมเลือกแลมโบนะครับเพราะว่า เขาลูกใหญ่ด้วยน้ำหนักดีด้วยนะครับในช่อหนึ่งเนี่ย ผมว่าอย่างเงี้ยก็ประมาณ 3-4 ขีดมี บางช่อใหญ่ๆก็ประมาณโลนึงก็มีครับ6ขีด7ขีดก็มีแต่ภาพรวมผมจะใช้เป็นลักษณะคือ5ขีดต่อ1ช่อโดยภาพรวมนะครับทีนี้แลมโบสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยเลยจะร้อนนะครับจะหนาวได้หมดเลยนะครับนี่คือข้อดีของเขา ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับหรือท่านที่ทำองุ่นนะครับเอาสาระดีๆแบบนี้หรือได้รับข้อมูลแบบดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไปที่เพจเกษตรชาวเราหรือว่าติดตามรับข้อมูลก่อนใครได้นะครับโดยที่กดไปที่เรื่องของติดตามก็ได้นะครับและอย่าลืมกดหัวใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ